บุญค่าไม่ถึงเจ้าจึงได้เปลี่ยนแปรผัน ทั้งที่เกิดในบางเดียวกัน
บทที่สิบหก ความรักยังคงดำรงจำรัก ไทยสากล บุญข้าไม่ถึง เจ้าจึงได้เปลี่ยนแปรพันทั้งที่เกิดในบาง เดียวกัน เจ้าไปรับมั่นคนถิ่นไกล ลืมกลิ่นลันทม ลืมทั้งเนาร่มกิ่งไทร เจ้าเคยเปลื้องปลดแพร สบายหงเจ้าแม่ไทรให้คำสัจจา แหล่ ถึงฟ้าจะล่มดินจมสูญลับ ถึงจันทร์จะดับสิ้นสุริยา ความรักยังคงดำรงจำรัก เจ้าจะซื่อสัตย์ต่อคำสัญญา เอาแพรสบายต่างใจเกลียวกลม สิบนิ้วพนมต่างทูปบูชา ข้าได้ยินคำยังจำจารึก เหมือนรอยน้ำหมึกสัตว์ในอุรา ข้าเป็นชาวดินเจ้าก็เป็นชาวดิน เราเกิดบนถิ่นอันเป็นชาวนา ไม่นึกทวินเลยว่าดินอย่างเจ้า จะลืมถิ่นเก่าไปเป็นนางฟ้า เจ้าลืมถ้อยคำที่พร่ำสาบาน เจ้าลืมคำขานหน้าศาลเพียงตา ไปพบดอกรักกำลังแรกผลิ ลืมดอกมะลิจนเฉาโรยรา ไปพบคนสวยที่รวยทรัพย์สิน เจ้าก็ลืมดอกดินที่ดำเหมือนตา บุญข้าไม่ถึงเจ้าจึงแปรผัน เหมือนกับดวงจันทร์จะลับนภา เขาเปรียบกังหันหมุนวันละร้อยหน ใจเจ้าหมุนเวียนไกลเสียยิ่งกว่า บางนี้ชื่อคลองเสิร์ฟสองคุ้งคด ใจเจ้าเหลียวลดยิ่งกว่าสายธารา สุดที่จะพรรณนาน้ำใจของนาง เพลงดอกดินทวินฟ้า ไพบูลย์ บุตรทัน ประพันธ์ ชัยชนะ บุญโชค ขับร้องพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ผมเป็นช่วงท้ายๆที่ลุงไพบูลย์ดวงตก ตกแต่ดวง ฝีมือไม่ตก หลังจากผมแล้ว ท่านก็ดังใหญ่ชัยชนะ บุญโชค พูดถึงครูไพบูลย์ เป็นอีกเพลงที่อุดมสมบูรณ์ ด้วยเชิงกวี แทบทุกบรรทัดมีสำนวน มีอุปมาอุปไมย และเป็นคำตอบว่าทำไมเราจึงรออาคารความวกวนของหลายๆเพลงที่มีแต่ฉันฉันเธอเธอ เพราะเขาไม่ได้เปลี่ยนเธอให้เป็นดวงจันทร์ เป็นคลองคบไม่ได้เปลี่ยนฉันเป็นดิน เป็นตา เป็นดอกมะลิสำนวนเพลงลูกทุ่งคลาสสิก อ่านเป็นตัวหนังสือ ก็ได้รสแล้ว ถึงฟ้าจะล่มดินจมสูญกัป ถึงจันทร์จะดับสิ้นสุริยา ความรักยังคงดำรงจำรัก เจ้าจะซื่อสัตย์ต่อคำสัญญา นี่แหละสำนวนเพลงลูกทุ่งยุคบุกเบิกที่ทำให้เพลงลูกทุ่งเข้าไปอยู่ในหัวใจคนส่วนมากที่สุดของประเทศ และทำให้คนลูกทุ่งรุ่นก่อกลางมามีตำแหน่งแห่งหนบนสังคมที่เต็มไปด้วยความหลากหลาย แตกต่าง เพลงนี้มีคราไพบูลย์บุกคัน ประทับชัดแจ๋วตรงต้นเพลงที่ว่า ลืมกลิ่นลันทม ลืมทั้งเงาร่มกลิ่นไซ ลันทมอีกแล้ว ครั้งตามรอยไปถึงวัดสำแลบ้านเกิดของคีตกวีลูกทุ่ง ได้เห็นต้นลั่นทมที่วัดนั้น ไม่ใช่เรื่องพิเศษอะไร วัดไทยและในรั้วในวังส่วนมากมีต้นลั่นทม คนไทยไม่นิยมปลูกที่บ้าน เพราะชื่อพ้องกับความทุกข์ระทม และเป็นค่านิยมในระบบวัฒนธรรมศักดินา ว่าไพร่สามัญไม่ควรทำตัวเสมอเจ้านาย ลันทมจึงปลูกได้เฉพาะในรั้วในวังในวัด ลาวใช้ลันทมเป็นดอกไม้ประจำชาติ เรียกว่าดอกเจ้าปา กลิ่นหอมเศร้า ค่อนข้างลึกลับ กลิ่นลันทมก็เป็นความโรแมนติกอย่างหนึ่งของไพบูลย์ บุกคัน ลันทมหอมเศร้าๆ เพลงของเขาก็ไพเราะเศร้าเป็นส่วนใหญ่ เพราะอะไรคงไม่ต้องย้ำกันอีก ในแง่ประวัติศาสตร์ ดอกดินทวินฟ้า เป็นเพลงและเพลงแรกของวงการเพลงไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เป็นเพลงโด่งดัง ร้องกันได้ทั่วไป ในยุคหนึ่ง โดยตีคู่มากับเพลง บางตอบน้อย บทประพันธ์ของ พิพัฒน์ บริบูรณ์ ในปีเดียวกัน สุดคลองบางตอบน้อย พายเรือ ตามหาบัวลอยจนเหงื่อพี่ย้อยโสมตาย เพลงและดอกดินทวินฟ้า อาจเป็นแรงบันดาลใจให้นักร้องร่วมสมัยบ้างก็ได้พรภิรมย์ เริ่มเปิดศักราชเพลงและในช่วงปลาย พอกันด้วยเพลงชมดงในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ที่เล่นอักษรในลีลาเวสสันดรชาดก การมหาพลโน่นช้างชนกันแย่งต้นออช้าง พอแทงชักเลือกช้างช้างพอใช้จิ้งจอดเที่ยวจรตะหมดพรป่าแจงเรื่องไรไม่แจง ร้องหอนจับใจ แล้วชาย เมืองสิงห์จึงแลชมส่วนบันทึกเสียงเพลงแรกในปี สองห้าศูนย์สี่ ค่อยจูงมือน้องประคองตอด เดินพรำพลอดเคียงกันมาเพลินชมสวนพฤกษชาติ ด่านดาบมวลบุพา กลิ่นคลักเคล้าคัดเขาป่า ชาวชยมาบนเจ้าปี ก่อนพรภิรมย์จะรัวเพลงแลออกมาเป็นกับ ตามมาด้วยแลแบบ ไวยพจน์ เพชรสุพรรณ มีสำเนียง ม่วงทองและจิวพิจิตรเป็นคลังสมอง และใครๆอีกมากหน้า กว่าเราจะได้เห็น ทศพลหิมพานต์โชว์ลูกแหและลูกอื้นสะอึกออกจมูก ยิงโฆษณาทียิปแบบ โฟร์ เอส สร้างสรรค์แต่ไม่เขย่าใจคนได้อย่างยุดตอน เพราะสร้างสรรค์แต่รูปแบบในการ และแต่เนื้อหามีแต่ของแห้ง ไม่ยอมสร้างสรรค์มวลแลแบบใหม่ๆ ก็นั่นแหละ ในหนึ่งร้อยปีจะมีกวีเกิดสักกี่คน เป็นผลสะเทือนในส่วนของผลงานเพลง ส่วนผลต่อตัวผู้ร้อง ชัยชนะ บุญโชค จากการสนทนาก็เห็นว่า เขาบูชาครูเพลงไว้ในหัวใจ ในฐานะที่ทำให้เขามีวิชา หลังจากที่หมดชื่อเสียงทางร้องเพลงแล้ว ก็คืออาชีพทำขวัญนาฏ ส่วนหนึ่ง อาศัยลู่ทางการและจากยุคดอกดินทวินฟ้า ชัยชนะทำขวัญนาฏเป็นอาชีพมา สามสิบ กว่าปีแล้ว ชัยชนะก็เหมือนลพบุรีรัก รุ่งเพชร แหลมสิงห์หรืออีกหลายคนที่อาศัยการอ่านร่องเสียงและทางเพลงครูไพบูลย์เป็นทิศทางก้าวเดิน จากคำบอกเล่าของหลายคนบอกว่าไพบูลย์ บุกขัน แต่งเพลงให้ใครก็จะอ่านบุคลิกของนักร้องคนนั้น อ่านจนแตก คบจนแหลก แล้วลงมือวาดลวดลายกวีในเสียงเพลง ชัยชนะ บุญณโชค ก็เช่นกัน เขาไม่เคยฝึกและอย่างจริงจังมาก่อน ไม่เคยเล่นเพลงพื้นบ้าน ไม่เคยเล่นเชียร์รำวง ฝึกร้องเพลงสมยศคำรณจากวิทยุด้วยใจชอบไปตามบ้านงานบวช งานแต่ง ซึ่งจะมีเครื่องขยายเสียงให้เล่น แล้วมาเข้าวงดนตรีเล็กๆในตัวจังหวัดฉะเชิงเทราบ้านเกิด ก่อนจะได้มาอยู่กับตุ้งเฟียงมุกดาโด่งดังในเพลง บางตอบน้อยโพรงงานพิพัฒน์บริบูรณ์ในปี สองห้าศูนย์สาม และพิพัฒน์บริบูรณ์นี้เอง พาชัยชนะไปหาไพบูลย์ บุกขัน ที่บ้านปทุมวัน เพราะพิพัฒน์จะเป็นผู้ลงทุนทำแผนเสียงเอง จึงได้เพลงดอกดินทวินฟ้า มาร้องจนโด่งดังคู่ไปกับเพลงบางตอบน้อยในปีเดียวกัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม นอกจากเป็นปีของพรภิรมย์ในเพลง บัวตูมบัวบาน ยังเป็นปีของชัยชนะ บุญโชค ในเพลง บางตอบน้อยและ เพลงดอกดินทวินฟ้า ชัยชนะเรียกครูไพบูลย์ว่า ลุงบูรณ์ ธรรมดาลุงบูรณ์จะแต่งเพลงให้ใครร้อง จะต้องเอาตัวไปร้องให้ฟังก่อน อย่างผม ท่านก็บอกว่าได้ฟังผลงานแล้ว แต่คราวนี้จะให้จับแนวทางเพลงแล ความจริงเราไม่ใช่นักแล ตอนบวชเนื่องจากเป็นนักร้องดังแล้ว เขาขอให้เทศ ผมเลยต้องเทศทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด วัดและไม่เป็นก็อาศัยฟังวิทยุ พอศึกเลยได้กลอนมาแลมาร้องให้พิพักษ์ฟัง แล้วไปหาลุงไพบูลย์ ได้ร้องเพลงดอกดินทวินฟ้าเป็นเพลงแรก แล้วเป็นเพลงและเพลงแรกของวงการ ชัยชนะขับร้องเพลงของไพบูลย์อีกหลายเพลง นอกจากเพลงแลก็มีเพลง เหนือซึ่งที่บ้านฉะเชิงเทราก็พูดแบบกรุงเทพ ไม่เหนือแต่อย่างใดทั้งสิ้น เพลงเหนือที่ลุงบูรณ์แต่งให้ชัยชนะมี แม่แตงร่มใบ สาวสุพรรณโสภา สัญญา กันไว้ เจ้าได้ไหมแม่ควานชีวี ข้าศึกจากบวช คราวนี้จะมีขันหมากแห่มาน้ำลดเดือนอ้าย ถึงปลายฤดูข้าวปลา และยังนำหนุ่มสุพรรณฝันเพ้อมาร้องใหม่ นอกจากนี้ก็มีกลิ่นโคลนสาบควายร้องใหม่ กังวานไพร เป็นเพลงโฮ กระท่อมระทม บางตอดกรุงเก่าภาคหนึ่งสองสาม สวรรค์รำไร ใจน้อยจริงน้อง และชูชก เทพีศรีโสภาทันละทัน ชัยชนะคุ้นกับเพลงของไพบูลย์ บุกขัน จนเจ้าลีลาและสอนวนได้ ยังพอกินข้าวอิ่มก็รู้ดีชั่วนี้ สำนวนลุงไพบูลย์หรือฝั่งลำประโดง เจ้าลืมทุ่งโล่งเสียงเสกอไผ่ก็เขาและมีดอกกระถิน กลิ่นฟางสาบควาย ก่อนที่แต่งเพลงให้ผมก็อยู่ในช่วงลุงไพบูลย์ดวงตก ตกแต่ดวงฝีมือไม่ตก รู้สึกจะเข้าเป้าทุกเพลง มีเนื้อหาสาระดี ทำนองเพราะ แล้วไม่รู้ไปสรรหาเนื้อร้องทำนองมาจากไหน ผมชอบเพลงของลุงไพบูลย์มาตั้งแต่ยังไม่เข้าวงการ ตั้งแต่เพลงพวกกรรมกรรถราง ผมยังเจ้าได้ ชีวิตน่าเบื่อเหมือนเรือไม่มีจุดหมาย หากินเลี้ยงตายด้วยขายตัวบนรถราง เหนื่อยยากแสนเข็ญ ใครเล่าจะเห็นไม่เว้นวายวาง โอ้กรรมกรรถราง ดูช่างเหมือนคนมีกรรม เห็นไหม ทำนองไม่ทิ้งเนื้อหาไม่เพี้ยน ชีวิตลำนาบาดยากเย็นเล่าใครสงสาร แสนที่รำคาญด้วยเสียงตะโกนทุกคำ ร้องคล้ายๆกับพูดแต่ว่ามีทำนองทุกคำ เออ ผู้โดยสารทุกวันแน่นยัทนานประจำ ดูท่านด้านเปรียบเทียบ ผู้คนแน่นเหมือนข้าวสารอยู่ในทนาน โอ้โห คำอย่างนี้ใครจะแต่งได้ ปากร้อง มือยุ่งทำ มุ่งนำเงินเข้ากระเป๋า ทุกคำให้ภาพหมด ปากคอยร้อง มือยุ่งทำ วันหนึ่งหาเงินได้หลายร้อยบาท โอ้คิดไปอนาถไม่ใช่เงินของเรา ตัดตัวขายเมอเพอนิดซบเซา โดนล่วงกระเป๋า วันนั้นแสนเศร้าต้องถูกตัดเงิน ชีวิตลำบากยากเย็นอย่างไรต้องทำ นึกเห็นเป็นกรรมอกช้ำใจตัวเหลือเกิน ไม่มีใครเห็นหรือเป็นโชคร้ายประดังบังเอิญ เกิดมาแล้วต้องเผชิญโอ้เงินนี้แหละต้องการ พอสิ้นเดือนที่รับเงินค่าจ้างเงินทุกๆสตางค์ได้จากเหนือ และงานทั้งซื้อและจ่ายหมายชัยสำราญ เมียยิ้มหน้าหวาน ใจผมสะท้าน ให้เงินหมดเลย นี่ยังไม่จบ แต่ผมร้องได้จนจบ โอ้กรรมกรเอ่ยใครเลยจะเห็นใจ เพลงนี้มาพร้อมกับเพลงบุรุษไปรษณีย์ขึ้นต้นท่อนแรกหมวดมีเครื่องหมายคลุกจับแปรงอน ท่อนสองเหมือนกัน เกิดมาเพื่อรับใช้ประชาชนดูสิคำพูดธรรมดากลายเป็นทานองเพลงได้ นอกจากจับสังเกตเรื่องงาน ชัยชนะ บุญอันโชคในวัย ห้าสิบห้า ปี เกิด ห้า มกราคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ความทรงจำเสี้ยงละอันพันละน้อยที่เคยสังเกตครูเพลงของเขา ลุงไพบูลย์ลายมือสวย ชอบเขียนเล่นหาง ถ้าทายลายมือก็ต้องว่าเจ้าชู้ แต่ท่านเจ้าชู้ออกมาทางเพลงมากกว่า เวลามาคุมร้องท่านไม่ค่อยพูด พูดน้อย แต่ว่าอารมณ์ดีนะ แล้วเสียงดี สมัยหนุ่มๆเคยประกวดร้องเพลง ส่วนเรื่องผู้หญิง ท่านมีแฟนเหมือนกัน เวลาเราเข้าไปต่อเพลงที่บ้านท่านก็เห็นผู้หญิง พอเราไป เขาจะหลบเข้าข้างในเลย เห็นแล้วว่า ลุงบูลมีแฟนแต่ไม่เคยถามว่าเป็นใคร เป็นคำยืนยันของชัยชนะ บุญณโชคว่าในปี สองห้าศูนย์สาม ไพบูลย์ บุกขันมีผู้หญิงอยู่ที่กระท่อมน้อยย่านปทุมวัน ผู้หญิงคนนั้นย่อมไม่ใช่ดวงเดือนที่เพิ่งมาพบกันในปี สองห้าหนึ่งหนึ่ง แต่จะเป็นใครก็น่าจะเป็นอุไรพันธ์ วิวิตสิริ หรือว่าเป็นยากฝน ชัยชนะมองช่วงชีวิตครูเพลงว่า ลุงไพบูลย์แต่งเพลงให้ผมเป็นช่วงท้ายๆที่ท่านดวงตก หลังจากผมแล้วท่านก็ดังใหญ่ เพราะเข้ายุครุ่งเพชร บุปผาสายชนเข้ามนรักลูกทุ่ง แล้วสอนคีรีดังแบบธุรกิจ ท่านดังสมัยค่าน้ำนมนั้น ดังไม่ได้เงิน เป็นเครื่องประโลมโลก ดังตอนหลังเพลงเป็นธุรกิจ เป็นสินค้า เพลงกรรมกรรถราง คำรณสัมบุญนานนท์ ขับร้อง ไพบูลย์ บุกคัน ประพันธ์เพลงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ชีวิตน่าเบื่อเหมือนเรือไม่มีจุดหมาย หากินเลี้ยงตายด้วยขายตัวบนรถราง เหนื่อยยากแสนเข็ญใครเล่าจะเห็นมีเว้นวายวางโอกรรมกรรถราง นี่ช่างเหมือนคนมีกรรม ชีวิตลำบากยากเย็นเล่าใครสงสาร แสนที่รำคาญด้วยเสียงตะโกนทุกคำ ผู้คนโดยสารทุกวันแน่นยัตนานประจำ ปากคอยร้อง มือยุ่งทำ มุ่งนำเงินเข้ากระเป๋า วันหนึ่งหาเงินได้หลายร้อยบาท โอคิดไปอนาถ ไม่ใช่เงินของเรา ตัดตัวขายเมอเพอนิดซบเซา โดนล้วงกระเป๋า วันนั้นแสนเศร้าต้องถูกตัดเงิน ชีวิตลำบากยากเย็นอย่างไรต้องทำ นึกเห็นเป็นกรรม โอช้ำใจตัวเหลือเกิน ไม่มีใครเห็นนึกเป็นโชคร้ายประดังบังเอิญ เกิดมาแล้วต้องเผชิญ โอเงินนี้แหละต้องการ พอสิ้นเดือนที่รับเงินค่าจ้างเงินทุกๆสตางค์ ได้จากเหงื่อและงาน หวังซื้อและจ่ายไม้ที่สำราญเมียยิ้มหน้าหวาน ใจฉันสถานยื่นให้หมดเลย ชีวิตมองมนเหมือนคนถูกสาป สาปหนาแสนทอนมายากหาความชื่นชิดเชย ก้มหน้าทำไปก็ด้วยอาศัยความเทินจนเคย โอกรรมกรเอ่ยใครเลยจะได้เห็นใจ
เกิด
เพลงบุรุษไปรษณีย์ คำรณสัมบุญนานนท์ ขับร้อง ไพบูลย์ บุกคัน ประพันธ์เพลง เกิดมาเพื่อรับใช้ประชาชน ถึงสุดจะแสนยากแค้นอับจน ไม่เคยคิดบนสักคำ แดดฝนผมทนลำบากตรากรำ ถุงเม ของไหลประจำ ต้องเดินทันย่ำแบกไป สู่ทางบ้านเรือนร้านตึกอาคาร ทั้งตรอกซอยเล็กซอดน้อยดัดดาน เพื่องานผมสุขดวงใจ จดหมายหัวเมืองทั้งใกล้และไกล มาหาสู่ใครรายผมต้องไปหน้าส่งทันที นี่คือชีวิตอุทิศเพื่องาน เป็นบริการสื่อสาร ผมผ่านชีวิตคลุกคลี โอมาครวญคิดชีวิตบุรุษไปรษณีย์ เกียรติและศักดิ์ศรี ไม่มีใครมาแลมอง ครอบครัวลูกเมียผมอยากลำเค็ญ แสนเหนื่อยใจร้าวยามเช้าจวบเย็น เรื่องเป็นเพราะขาดเงินทอง อดทนถึงจนไม่อาจลำพอง สินบนสินบาทเนืองนอง ล้วนค่าสองผมไม่ใส่ใจ หมดเอ่ยใครเลยจะเห็นความดี งานเป็นพยานสักขี พระโปรด ช่วยชี้โชคชัย โปรดจงปราณีให้มีเพียงอย่ามองผ่านไป เกิดมารับใช้ หญิงชายขอจงเมตตา หมวดนี้เครื่องหมายคลุกกับแปรงอน เหมือนสัตว์และสีอันแน่นอน ไม่คลอนรักเท่าชีวา ชาตินี้ขอมีความสุขอุรา รับนำสารสมประชา คลุกแห่งตรากรมไปรษณีย์ สองเพลงนี้ของไพบูลย์ บุกขัน จัดเป็นเพลงชีวิตอย่างชัดเจนที่สำคัญมันช่างเข้าปากคำรณสมบุญนานนท์ คำรณร้องเพลงได้โดดเด่นหลายแนว เช่นแนวเพลงโฮ เพลงเสียดสีการเมือง เพลงรำวง แต่หากทบทวนจุดเริ่มต้นของคำรณ สมบุญนานนท์โด่งดังจากแนวเพลงชีวิต คือเพลง หาเช้ากินค่ำ เมื่อร้องเพลงโฮอารมณ์เพลงเป็นความเพลิดเพลินใส่สายส่วนเมื่อร้องเพลงเสียดสีการเมือง คำรณจะแพทย์เสียงเค้นความคับแค้น ต่างจากเมื่อร้องเพลงในแนวเพลงชีวิต โดยเฉพาะสองเพลงนี้ คำรณมีโอกาสเล่นกับอารมณ์เพลงหลากหลายและลึกซึ้งกว่า เพราะชีวิตในเพลงที่ว่านี้มีทั้ง บอกเล่าซื่อๆข่มขืน รื่นเริง คับแค้น เพลงชีวิตเกิดจากละครเวที เพลงหาเช้ากินค่ำที่นิตยสารพดุงศิลป์ในปี สองสี่เก้าหก ระบุว่า คำรณร้องเพลงนี้ที่ไหน บรรดาผู้ชมสาวใหญ่สาวน้อยเป็นได้ร้องไห้ขี้มูกโป่ง เพราะเพลงชีวิตได้บวกอารมณ์เพลงเข้ากับลีลาละคร ดังเช่นที่แสงนภา บุญราศีได้บุกเบิดมา การร้องเพลงในแนวเพลงชีวิตคำรณสมบุญนานนท์ จึงทำได้ดีเป็นพิเศษ การสอดใส่อารมณ์ทุกสุดเต็มสมบูรณ์ ดังจะหาฟังได้ จากตัวอย่างสองเพลงนี้